สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนนี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิพามากินข้าวกับแกงเห็ดพี่น้อง เฮ็ดแกงเองเด้อ มื้อนี้ลงมือเฮ็ดเอง คืออยากกินแกงเห็ดพี่น้อง ข้าวเหนียวซื้อเอาคือเก่า เป็นเห็ดนางรมพี่น้อง อยากกินเห็ดเฟืองนั่นล่ะ แต่ว่าเห็ดเฟือง เห็ดฟาง แต่ว่าบ่ได้ไปตลาดใหญ่ ก็เลยซื้อเอานำหมู่นี้ นำหมู่นี้บ่มีเห็ดเฟือง มีแต่เห็ดนางรม ก็เลยได้เห็ดนางรม มา มาพี่น้อง แซ่บ อันนี้แกงเองแซ่บโลดดอก มันได้กินแบบ มันถืกปากเฮาน่ะพี่น้อง รสชาติที่เฮากินน่ะมันถืกปากเฮา ใส่ผักอีตู่หอมๆ เนี่ย แซ่บ ถ้าเป็นเห็ดเฟืองดอกจุ่มๆ อะ ดอกไข่ๆ เอาเปาะ คือสิแซ่บ ยำเปาะๆ คือสิแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เป็นเห็ดนางรม ผักอีตู่หอมๆ แซ่บ คันตัว คันจะแกงเอง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้า มันแซ่บคัก ดอกง่ายๆ คัก มีแตงโมพร้อม กินแบบบ้านเฮา แตงโม อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ